อัลวาเรซคอตก จุดโทษโคตรดราม่า ยิงแบบไหน VAR ถึงไม่ให้ประตู อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 เกมที่แอตเลติโกมาดริดเอาชนะเรอัลมาดริด 1-0 ก่อนจะตกรอบด้วยการแพ้จุดโทษที่เต็มไปด้วยความดราม่ามากมายจากศึกมาดริดดาร์บี้เวอร์ชัน UCL เกมดังกล่าวแอตเลติโกมาดริดขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากประตูของคอนอร์ กาลาเกอร์ตั้งแต่นาทีแรกของเกม และกลายเป็นประตูโทนสำหรับเกมนี้ที่ช่วยให้แอตเลติโกมาดริดเอาชนะเรอัลมาดริด 1-0 แต่ผลรวมยังเสมอกัน 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก 30 นาที แต่ก็ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นจนต้องหาทีมเข้ารอบด้วยการดวลจุดโทษ โดยผู้เล่นคนที่ 2 ของทัพตราหมีที่รับหน้าที่สังหารคือคูเลียน อัลวาเรส ก่อนที่กองหน้าอาร์เจนไตน์จะยิงเข้าไป อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากมีการทักท้วงเพื่อเช็ค VAR ผลปรากฏว่าลูกยิงของอัลวาเรสถูกปฏิเสธให้เป็นประตู เนื่องจากเท้าซ้ายของอัลวาเรสดันไปสัมผัสโดนบอลก่อนที่เท้าขวาจะซัดเข้าประตู ซึ่งเข้าข่ายการเล่นจุดโทษ 2 จังหวะ นั่นจึงทำให้แอตเลติโกมาดริดไม่ได้ประตู แถมยังเป็นที่มาของการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ ด้านติโบกูตัวผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดออกมายืนยันว่าสังเกตเห็นจังหวะคูเลียน อัลวาเรสยิงจุดโทษ 2 จังหวะ ก่อนจะแจ้งผู้ตัดสินเพื่อสอบถาม นายทวารชาวเบลเยียมให้สัมภาษณ์กับ uefa.com ว่า ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงบอกเรื่องนี้กับผู้ตัดสินโดยตรง และจากนั้นก็ได้รับการยืนยันว่ามีการสัมผัสบอล2ครั้งและมันไม่นับ ซึ่งนั่นทำให้เราได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด อัลวาเรสลื่นและเขาสัมผัสบอล2ครั้ง นั่นคือการพลาดจุดโทษ คุณไม่สามารถสัมผัสบอล2ครั้งได้ นั่นเป็นความโชคร้าย แต่นั่นคือกฎ ด้านเดียโก ซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดกล่าวถึงจังหวะสังหารจุดโทษของอัลวาเรสว่า ผมเพิ่งเห็นภาพจังหวะนั้น กรรมการบอกว่าเท้าอีกข้างของคูเลียนไปโดนบอลก่อน แต่บอลไม่ขยับสักนิดเดียว เรื่องที่ว่ามันเป็นประตูหรือไม่คือประเด็นที่ต้องถกเถียงกันอย่างหนัก ผมคิดว่าอีกฝ่ายคงติดต่อไปหา VAR ผมอยากเชื่อว่าพวกเขาเห็นว่าเขาโดนบอลก่อน สำหรับผลประกบคู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย ปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าไปพบกับแอสตันวิลล่า อาร์เซนอลพบกับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิกพบกับอินเตอร์มิลาน ทั้งนี้เกมแรกจะคิกออฟในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน ส่วนเกมนัดที่ 2 จะฟาดแข้งในระหว่างวันที่ 15-16 เมษายน อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ